รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เราเรียบตื่นแต่เช้าลุกขึ้นอย่างเบาแอปที่รักตรวจดูมือถือออไม่โดนเช็คสบายใจละรีบตั้งหลักตั้งที่ซ่อนไว้เอ๊ะหายไปไหนค้นเจออีกแล้วโทษที่รักอยากให้เธอรู้ love อยู่สุดหัวใจ
G p a s n i c e r Unlock Your Style กิฟฟารีนไฮยาเพียวเซรั่ม Natural Hyaluron 100%จากเยอรมนี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B
สวัสดีคุณลูกค้า10ท่านที่เข้ามานะคะ วันนี้ยายจะมาขายเป็นเสื้อผ้าของคนตายเนาะราคาจะอยู่ที่ 10 บาทถึง 100 บาทนะคะ เดี๋ยวยายจะบอกประวัติ และบอกว่าผ้ามาจากไหนนะ CF มาในราคาเบาๆเลยนะ อย่างตัวนี้ น้องจมน้ำตายค่ะ อายุอยู่ที่ 25-26 ปีเนาะตัวนี้ยายขายอยู่ที่ราคา 50 บาท มีใครรับไหมคะ ถ้ามีใครรับ CF 50 บาทมาค่ะ ถ้ามีใครรับ CF ราคา 50 บาทมานะ ตัวนี้เป็นผ้าเนื้อนิ่มมากเลยคุณลูกค้า จมน้ำตายมีใครสนใจไหมคะ
ขอ CF ครับ CF เอาไปให้เมียโจ๊กครับหนึ่งตัวครับ CF แล้วครับ
ค่ะ เดี๋ยวยายไปตัวใหม่ให้นะ
มันดูกระอักกระอ่วนไงก็ไม่รู้นะ
สวัสดีก่อนไหมสวัสดีก่อนนะ
สวัสดีนะครับ
ของจริงอะ
นี่คนหรือผี
คนค่ะ
คนนะ
ค่ะ
มองเห็นไหมเนี่ย
มองเห็นค่ะ
คนไหนลิงคนไหนพุทธคนไหนโจ๊กลิงอยู่ไหนลิง
<laughs> สวัสดี
ว้าว
เขาเล่น
ค่ะ
โอ
มุกสวัสดีครับ
สวัส้ดีค่ะ
โจ๊กอยู่ติดเขาดิ
สวัสดีครับสวัสดีครับไม่ถามก่อนผมถามก่อนที่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ลอง
เมื่อกี้ ไลฟ์ขายเสื้อผ้าคนตาย นี่คือเสื้อผ้าคนตายจริงๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ เสื้อผ้าคนตายทั้งหมดเลยค่ะ
แล้วที่พูดมาเช่นตัวแรกนี่คือเสื้อจากคนที่จมน้ำตายนี่คือเขาจมน้ำตายจริงๆเหรอฮะ
จมน้ำตายจริงๆค่ะ
เหมือนเราจะทาลิปสติกเลยมานิดหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
ลักษณะเหมือนไม่ใช่ลิปสติกเหมือนเลือด
เหมือนเลือด
รองพื้นหนาจัง
ค่ะ
อันนี้แต่งหน้าเองใช่ไหม
แต่งเองค่ะ
ทำเองหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้อย่างกับเอฟเฟกต์หนังอ่ะ
ทำเองหมดเลย
นี่คือคุณ
คุณกุ๊ก
ค่ะ
กุ๊กจากเพจ
ตามใจเพ้นค่ะ
ตามใจเพ้น
ตามใจเพ้น
ค่ะ
อ๋อ
ก็คือไลฟ์ขายเสื้อผ้าจากคนตายอย่างเดียวเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะมีทั้งเป็นกางเกงยีนงานเพ้นท์แล้วก็จะเป็นเสื้อผ้าของคนตาย ถ้าจะเป็นเสื้อผ้าคนตายนี้จะไลฟ์อยู่ในเฟซค่ะ
แล้วเรารับมาได้ยังไงครับ
คือส่วนหนึ่งจะได้มาจากสัปเหร่อแล้วก็จะเป็นญาติคนที่ตายคือโทรบอกเราว่ามีเสื้อผ้านะ ตายวันนู้นวันนี้
เดี๋ยวนะ อยากรู้
ค่ะ
<coughs> เสื้อผ้ามีเยอะแยะมากมายนะ ทำไมต้องขายเสื้อผ้าคนตายครับคุณกุ๊ก
จริงๆแล้ว อยากได้อะไรที่มันแปลก แล้วจริงๆก็คือ ถ้าพูดตามหลักความเป็นจริงก็คือมันไม่ต้องได้ลงทุนอะไรมากและที่สำคัญก็คือบางที่อ่ะเขาเผาทิ้งหมดเลย
อ่าฮะ อ๋อ
ตรงนั้นอ่ะเราเอามาทำให้มันเกิดประโยชน์ได้มากกว่านี้ค่ะในการขาย
อ๋อ
ไอ้เสื้อเนี่ยเขาใส่ชุดนี้แล้วจมน้ำเลยแล้วพอเอาขึ้นมาเราก็เอาเสื้อผ้าจากศพ มาขายเหรอ
จริงๆแล้วจะมีบางส่วนค่ะที่เอามาจากคนที่ตายเลย
แต่ส่วนมาก
จะเป็นตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ค่ะ
ถ้าเขาไม่บอกว่าเป็นเสื้อผ้าคนตาย
ก็คือเสื้อผ้า
ก็คือเสื้อผ้ามือสอง
มือสอง
มือสอง
ปกติ
ถูกต้อง
ใช่ไหมถ้า
แต่นี่คือเป็นคอนเซปต์
คอนเซปต์ชัดเจน
ของเขาที่เขา
ใช่ค่ะ
เลย
ต้องการสร้างความแปลก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้
ในการที่จะขาย
ค่ะ
แล้วไปติดต่อเองเลยเหรอ
ก็ช่วงแรกๆคือจะไปติดต่อเอง
ต่อเอง
ใช่ทีนี้ทางสัปเหร่อจะรู้แล้วว่าเราขาย
ว่าคนนี้
ใช่ทีนี้
เขาก็จะมา
ถ้ามีศพมาปั๊บคือเขาจะแจ้งเราก่อนล่วงหน้าเลยว่าเนี่ยมีศพมานะเขาก็จะแจ้งวันเผาว่าวันไหนพอเขาแจ้งวันเผาเสร็จปั๊บเรามาคือเราเอาเงินส่วนหนึ่งใส่ซองกับญาติคนที่ตาย
อ่าฮะ
แล้วเราจะบอกเขาว่าเสื้อผ้าตรงนี้เราขอเพื่อจะเอาไปขายเงินส่วนหนึ่งที่แบ่งจากใส่ซองแล้วยังเอาเงินที่ขายได้แบ่งทำบุญอีกค่ะ
อ๋อคือเราตั้งใจไว้อย่างนั้นเลย
ใช่ค่ะ
แล้วเมื่อก่อนสมมติว่าขายปกติ
ค่ะ
ขายเป็นแบบปกติเนี่ยขายได้ไหม
ขายได้ไหมก็ขายได้ค่ะแต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่
ไม่เยอะ
ค่ะ
แต่พอมาขายเสื้อผ้าจากคนตายแบบบอกชัดเจนเลยว่าเสื้อผ้าคนตาย ขายดีเลยไหม
ก็ไม่ดีเท่าไหร่ค่ะส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อย CF จะเอาเงินมาทำบุญกับเราค่ะ
อ๋อมากกว่า
เพราะว่าเขากลัวตรงนี้
อ๋อหมายถึงว่าแต่ยอดขายมากกว่าเดิมแต่ส่วนมีคนมาทำบุญปกติเขามาซื้อไปทำอะไรกัน
ใช่ค่ะ บางคนก็ซื้อไปใส่นะคะ
เหรอ
ใช่ค่ะบางคนก็ซื้อไปใส่ค่ะ
ขออนุญาตนะฮะเขามีการทำพิธีไหมฮะหรือว่าไม่หรือ
อุ้ยเดี๋ยวนะ
อันนี้หนูจะเป็นคนไปทำเองคือเราได้ผ้ามาปั๊บเราจะเข้าวัดเลยจะไปให้หลวงพ่อสวดบังสกุลให้ค่ะคือ
ก็ อ๋อ
อ๋อ
บังสกุลเป็นบังสกุลตาย
ก็คือ
ก่อนที่ จะมาไลฟ์ขาย
ใช่ค่ะ
แล้วคือผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าคือของอะไรที่เป็นของคนตายเนี่ยบางทีคือมันเหมือนกับ
เขาหวงเหรอ
วิญญาณหรือเขาห่วงหรือเขาอะไรอย่างเงี้ย
เขายังผูกกันอยู่เงี้ยเหรอ
มี เขายังผูกกันอยู่ตอนไลฟ์หรือว่าตอนที่เราเอามาเนี่ย มีตามหรือมีเจอมาบ้างไหมฮะ
ไม่เคยมีตามลูกค้าไปนะคะแต่เคยเจอค่ะ
เหรอ
เหรอฮะ
ค่ะ
หมายถึงว่าในขณะที่ไลฟ์อยู่นี่เขาโผล่มาไหม
อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณนะคะ
วิจารณญาณ
โอเค
ก็คือขณะที่เราไลฟ์สดอยู่มีลูกค้าคนนึงเขาถามบอกว่าเสื้อตัวเนี้ยอยากดูก็คือเราก็หันเอาเสื้อไปดู
เป็นยังไง
อ่าฮะ
ปรากฏว่าในขณะที่ไลฟ์ก็คือมันจะมีกลุ่มควันสีขาวคือใหญ่มากใหญ่กว่าตัวเราคือลอยผ่านเฉียดหน้าเราไปเลย
เฮ้ย และควันนั่นก็คือตากล้องยืนสูบ
ในนั้นไม่มีคนสูบบุหรี่ไม่ได้จุดยากันยุงเพราะเราขายช่วงประมาณ น่าจะอยู่ที่ตี 2ค่ะแล้ววันนั้นเป็นวันพระด้วยที่เราขาย
ใช่รูปนี้ไหมครับ
นี่ตรงนี้ใช่ไหม
อันนี้ พี่สาวเป็นคนถ่าย
ครับภาพนิ่ง
แล้วเขาไปถ่ายติดคนในบ้านที่เสียชีวิตก็คือคุณแม่ค่ะ คือจะเห็นชัดมากว่าเป็นหน้าคน
อ๋อ
หน้าของน้อง
อันนี้คือใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
สิ่งที่แปลกและแหวกแนวมากกว่าความขายของนี้นะฮะคือความกล้าของเขาคุณไม่กลัวเรื่องแบบนี้เหรอฮะ
อืม อืม วันนี้ มีเสื้อผ้าคนที่เพิ่งตาย
ใช่ค่ะ
ใหม่ล่าสุดเอามาด้วย
ค่ะ
ตัวไหนฮะ
จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ
G Plus Sneaker Unlock Your Style คอดี้พัสถังเช่าที่อาจารย์วิโรธมั่นใจ คอร์จิคอลลาเจนจากอามาโดชงแล้วใสไม่มีสี
สิ่งที่แปลกและแหวกแนวมากกว่าความขายของนี้นะฮะคือความกล้าของเขาคุณไม่กลัวเรื่องแบบนี้เหรอฮะ
อืม
ถามว่ากลัวไหมก็กลัวนะคะแต่ก็ไม่ได้ถึงกับแบบว่า เยอะอะค่ะมันก็
อืม
อะไรที่ทำให้แบบ
มีบ้าง
กล้าทำอ่ะ
อืม
ถ้าถามว่าอะไรเป็นสิ่ง <laughs> ที่เราไม่กล้าทำก็คือมันจริงๆมันก็ทำให้เรามีรายได้ส่วนหนึ่งที่เข้ามา
ครับ
อืม
ใช่ค่ะ
มีคนติดตามเพิ่มมากขึ้นแน่นอน
ใช่ค่ะ
จากกี่คนเป็นกี่คนตอนนี้
ตอนนี้ 14,000 คนค่ะที่ติดตามอยู่
ในแฟนเพจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก่ อนไลฟ์ทุกครั้งที่จะไลฟ์ขายของคนตายต้องมีทำพิธีต้องมีขอสวดมนต์หรืออะไรก่อนไหมฮะ
อืม
จริงๆไม่ได้ขอนะคะแต่ถ้าไปเอาเสื้อผ้าเราจะจุดธูปบอกกับเจ้าของเสื้อผ้าว่าเราขอตรงนี้คือทำทุกครั้งค่ะที่ไปเอาเสื้อผ้าพวกนี้มาแต่เวลาการขายก็คือเราจะไม่ได้บอกอะไร
จุดธูปให้หลวงพ่อพรมน้ำมนต์ทำพิธีอะไรอย่างนี้บังสุกุล
ค่ะ ค่ะ
เรียบร้อยหมดเลยแล้วก็เอาเงินให้กับเจ้าภาพ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ มีเสื้อผ้าคนที่เพิ่งตาย
ใช่ค่ะ
ใหม่ล่าสุดในรายการด้วย
ค่ะ
เอามาด้วย
ค่ะ
ตัวไหนฮะ
จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ จริงๆชอบมากเลยตอนแรกอะกะว่าจะเอาไว้ใส่เองเพราะว่าชอบ
อ๋ออ๋อ
คนนี้เสียชีวิตจากอะไรฮะ
ผูกคอตายค่ะ
อืม
เพิ่งตายได้น่าจะ4
โอ้ย
วันนี้แล้วค่ะที่เขาเสียชีวิตไปเพิ่งเผาไปคือตอนแรกอะเราไม่รู้ว่าเสื้อตัวเนี้ย เขาผูกคอตายในขณะที่เขาใส่ตัวนี้แล้วปรากฏว่าญาติเขาอาบน้ำศพเขาก็ถอดออกแล้วก็ยัดใส่ถุงปุ๋ยเราก็เก็บมาเราก็ชอบเห็นปั๊บโหอยากได้ยังไงก็เอายังไงก็เอาแน่นอนปรากฏว่าไปเปิดเฟซดูญาติเขาแท็ก
เออ ชุดนี้คือชุดที่เขาเสียชีวิต
เขาผูกคอตายค่ะ ก็เลยเปลี่ยนใจไม่เอาแล้วค่ะ
อ๋อ
กลัว
อ๋ออ๋อเรา
ขนาดเขายังกลัวนิดๆแล้วเราจะเหลืออะไรล่ะแล้วอย่างเงี้ยมีคนซื้อไหมอย่างงี้มีคนซื้อไหม
อ่า แล้วทุก
คิดว่าน่าจะมีอะค่ะถ้าบอก
เหรอ
ค่ะ
เขาซื้อไปทำอะไร
น่าจะเอาไปใส่แหละค่ะหรือไม่ก็แบบคนที่เขาชอบอะไรแปลกๆที่เขาไม่กลัวเขาท้าทายไงเขาก็คิดว่าจะใส่
เหรอ
ค่ะ
ยอดคนดู ตอนขายธรรมดากับขายแบบเนี้ย มันต่างกันแค่ไหนครับ
ก็ตอนที่ยังไม่ได้แต่งหน้าคือไม่มีคนดูเลยเพราะว่ามันไม่ได้มีจุดที่
อืม
น่าสนใจดึงดูด
ครับ ครับ
อือฮึ
ก็จะอยู่ที่ 10-20 คน
อ่าฮะ
หลังจากที่เราแต่งหน้าปั๊บมีอะไรที่แปลกๆเข้ามายอดคนดูอยู่ที่ 5,000 คนค่ะ
ครีเอทีฟสนใจราคา
ราคาอย่างตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
น้องผู้หญิงสนใจ
ก็จะขายที่อยู่ที่50 บาทค่ะ
50 บาท
อืม
50 บาท
อืม
ถ้าจุ๊บแจงสนใจจุ๊บแจงก็มาซื้อไปได้
เนี่ย
จุ๊บแจง
นี่
เขาถาม
เห็นถามราคา
จุ๊บแจง
ราคา
จุ๊บแจงอ่ะ
จุ๊บแจงถามราคา
ถามราคา
เห็นถามราคา
จุ๊บแจงอยากได้
จะซื้อ
จะซื้อใช่ไหม
พี่ลิงออกให้ก็ได้50 บาทอ่ะเอาไหม
<laughs> ก็คือว่าท้ายที่สุดคือน้องก็ทำเองแต่งหน้าเอง
ค่ะ
อืม
นะครับดูเก่งนะ
และอีกหนึ่งเจตนาก็คือว่าของพวกนี้ บางทีเขาเผาทิ้งไม่เกิดประโยชน์ใดๆแต่ว่าอันนี้สามารถนำมาให้คนอื่นได้ใส่ได้ใช้ต่อเป็นประโยชน์ต่อ
ครับ
ค่ะ
ได้นะครับ
อืม
พอทำเรื่องการตายการตายการอยู่เวลาเราเห็นคนตายเห็นสัจจะเห็นอะไรไหมมันเห็นธรรมะอะไรไหมหรือมันเห็นข้อสรุปอะไรในชีวิตตอนที่เรามาทำเรื่องนี้
ก็ยังไงก็ตายทุกคนนะคะคิดอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องปลง
ก็ต้องทำใจว่าวันหนึ่งอาจจะมาถึงคราวของเราของเขาหรือของใครก็ไม่รู้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับก็ก่อนตายก็ต้องทำบุญครับเพราะว่าบุญจะช่วยทำให้เรานั้นมีคำสรรเสริญและก็ความดีถูกพูดถึงถูกบอกกล่าว
อืม
ครับ
ครับหรือถ้าเกิดว่าก่อนที่เราจะตาย
ครับ อืม
แล้วเรา อยากให้เสื้อผ้าที่เราตายแล้วเราอาจจะไม่ได้ใช้
อืม
อยากจะให้คนอื่นได้ใส่หรือ
อืม
ยังไงก็แล้วแต่ ก็ฝากไว้ที่เพจเขาได้
ใช
นะฮะ
่
ค่ะตอนนี้ก็มีเพจที่ขายเป็นกางเกงยีนงานเพ้นท์ก็จะเป็นตามใจเพ้นท์ค่ะแต่ถ้าขายเป็นเสื้อผ้ามือสองนี่เป็นเฟซมิ่งกมลทองหน้าค่ะแล้วตอนนี้ก็กำลังทำ YouTube อยู่ที่ช่องโรงหนังผีค่ะ
อ๋อ
อ๋อถ้า Facebook ที่ไลฟ์ขายเสื้อผ้าคนตายนี่จะเป็น Facebook ส่วนตัวเลย
ใช่ค่ะ
วันนี้ถือว่า ต้องขอบคุณคุณกุ๊กเป็นอย่างมาก หวังว่าคงไม่มีใครตามคุณกุ๊ก มาที่นี่แต่ถ้ามีคุณกุ๊กพากลับไปด้วยนะครับ ขอบคุณ โอ้ยไอ้พุทธขอบคุณน้องกุ๊กมากนะครับขอบคุณคร
ค่ะ
ขอบคุณนะครับน้องกุ๊ก
ับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับอ่ะพักเบรก
พักก่อน
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเช้าๆแบบนี้พ่อบ้านเอาอะไรมาให้ดูฮะ
พักแป๊บเดียวแป๊บเดียว
พักแป๊บนึงฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจ๊พาใครมาเนี่ย
วันนี้คุณสามีไม่มาด้วยนะคะ
ไม่มาค่ะเล่นเกม
วันนี้เขากำลังทำอะไรนะ
เล่
<laughs> เล่น
เขาบอกปล่อย
นเกม
เกมค่ะ
งานเขาก็ปล่อยงานเขา
อ๋อทำงานด้วยค่ะ
ใช่ วางแผนยังไงวางแผนจะมีลูกหรือยังหรืออะไรยังไงสำหรับสองคนเรา
โอ้ยตอนนี้ต้องวางพักไว้ก่อนเลยโครงการมีลูกคือเศรษฐกิจด้วยสถานการณ์บ้านเมืองด้วยโรคระบาดด้วยอันเนี้ย
อืม อืม
อืม
คือ
อืม
เพิ่งซื้อบ้านนะพี่หนูแหม่ม
ใช่ก็เห็นเพิ่งจะย้ายเข้าไป
เออแล้วพอแบบพอโดนโควิดปุ๊บอะคือทุกอย่างพักไว้ก่อนต้องจัดการบ้านให้
อืม
อืม
จบก่อนดีกว่า
เอาเป็นเรื่องๆไป
ใช่ค่ะ
เนาะแล้วดูแลกันยังไงอะ
ปกติก็คือจะดูแลตัวเองอยู่แล้วปุ้ยอะวิธีมัดใจสามีของปุ้ยก็คือจะพยายามเพิ่มเสน่ห์ให้ตัวเองอยู่ตลอดเวลาคืออยากให้แบบมองมาแล้วก็ยังยืนหนึ่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกมา
เออยืนหนึ่งยืน
เออ
แสดงว่ามันมีแอบยืนสองด้วยเหรอไอ้ตัวนั้นน่ะ
หนึ่ง
ไม่มีไม่มี
อืม
ไม่มีคือเทรนไปทางไหนแล้วก็จะพยายามทำให้มันแบบว่าอยู่ในเทรนนั้นตลอด
อืม
มีการอัปเดตหน้าตามีการอัปเดตการแต่งตัวอะไรให้มันยังดูแบบอ่อนเยาว์อยู่เสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เออเนอะคิดอย่างนี้ก็ดีนะ
อืม
นี่ครับ
ค่ะ
ใช่
ดี
หึงโหดไหมเราเป็นคนหึงโหดไหม
ใช่
หนูอะไม่หึงไปถามเขาเถอะเขาหึงหนู
เอ้ยเพราะว่าหนูเนี่ยเหมือนอ่อนเยาว์ขึ้นทุกวันทุกวัน
ยืนหนึ่งยืนหนึ่งเอามาดูว่าสิ่งที่อ่อนเยาว์มันต้องมีตัวช่วย
ใช่ เราไม่ใช่คนขี้หึง มีค่ะอันนี้ปุ้ยใช้นี่เลยค่ะบาบาร่า Soft Cream อันนี้เป็นเคล็ดลับความงามของปุ้ยเลย
โอ้
อือฮึ
คือปุ้ยอ่ะจะเป็นคนที่ทำงานทุกวันอย่างที่ทุกคนเห็นคือเราอะงานเยอะแล้วเราต้องแต่งหน้าทุกวันวิธี
อืม
อืม
ดูแลตัวเองง่ายๆของเราก็คือกลับบ้านไปเราต้องล้างหน้าทำความสะอาด
อืม อือฮึ
ทำความสะอาดเสร็จปุ๊บขั้นตอนก่อนที่เราจะนอนน่ะเราจะต้องบำรุงผิวเพื่อที่จะพร้อมใช้ในวันต่อไป
อืม อ
อืม
ปุ้ยืก็จะใช้เป็นตัวนี้เลย
ม
ซึ่งหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักแบรนด์บาบาร่าอยู่แล้ว เมื่อก่อนเขาจะเป็นพวกแบบ
ครับ
cosmetic แป้งพับใดๆ แต่ตอนนี้เขามาเปิดตลาดทำครีมบำรุงแล้ว
อืม
ซึ่ง
อืม
บอกเลยว่าแบรนด์นี้คืออยู่มานานแล้วเป็นแบรนด์คนไทย อันนี้นะคะคือ
ขอดูเนื้อครีมได้ไหมลูก
เนื้อครีมคือ
อันนี้ทาได้ตอนไหนบ้าง
ทาได้ทุกวันค่ะพี่หนูแหม่ม
อืม
ทุกวันเช้าเย็นนี่เนื้อครีมของเขาจะค่อนข้างบางเบาทาก่อนนอนได้ด้วยนะคะพี่ลิง
อ๋อซัดเลยนะก่อนนอนตื่นเช้ามา
นี่ ใช่แต่ถ้าวัน
คือก่อนนอนลำหน้าให้สะอาดหน่อย
ใช่แล้วคือถ้าสมมุติว่าวันไหน
เออกลิ่นดี
ดู
อ่ะที่อันนี้เป็นสูตรของปุ้ยเลยอันนี้นะคะถ้าใครนะคะรู้สึกว่าหน้าตัวเองแบบพังมากๆสามารถใช้เป็นมาร์กได้เป็น
กลิ่น
sleeping mask ได้ทาไปเลยหนา
โปะลงไปเลย
ทาเยอะหน่อย
ๆใช่แต่อย่างปุ้ยเนี่ยใช้มานานแล้วก็คือปัญหาผิวหน้าเนี่ยน้อยลงเพราะฉะนั้นก็จะใช้เฉพาะตรงจุดที่มีปัญหาแค่นั้นพอ
หนูมีปัญหาอะไรดูทรงแล้วปุ้ยเหมือนจะไม่มีปัญหาเลยลูก
เวลาที่เรามีรอบเดือนเราก็ชอบเป็นสิวพอเป็นสิวมันทิ้งรอยซึ่งตัวนี้เขาช่วยในเรื่องของ
อ๋อ
จุดด่างดำใช
ลดเลือนเหรอ
อ๋อ
่จุดด่างดำที่เกิดจากสิวรอยแผลเป็นที่เกิดจากสิวแล้วก็เพิ่มให้ผิวหน้าเนี่ยแลดูกระจ่างใสขึ้น
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะแล้วตัวนี้ขอบอกเลยว่าจุดเด่นๆสารสกัดเด่นๆ3 อย่างของเขานะคะมีอีนาเคลียนะคะซึ่งเป็นสารสกัดที่ได้รับรางวัลในกลุ่มของ
มีอะไรบ้างอะไรบ้างลูก
whitening ตัวที่2นะคะก็คือเฮนโตไวนะคะตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำได้อย่างมี
ครับ
อืม
ประสิทธิภาพเลยซึ่งตัวนี้เขาได้รับการยอมรับจากผู้เชี่ยวชาญที่ฝรั่งเศสแล้วก็อิตาลีด้วย
ค่ะ อื
ว้าว
ม
ส่วนตัวที่3นะคะตัวนี้คือ
ครับ
Skin Perf นะคะเป็นสารสกัด Skin Perf ที่ได้รับรางวัลนะคะ In Cosmetic Innovation Zone Best Ingredient Award 2015 ค่ะแต่ยังไม่หมดเท่านั้นเขามีสารสกัดจากธรรมชาติช่วยด้วยนะคะก็จะเป็นในเรื่องของพืชสมุนไพรนะคะทั้งสาหร่ายทะเลสีน้ำตาลนะคะชาเขียวดอกคาโมไมล์โรสแมรี่ชะเอมเทศซึ่งแต่ละตัวเนี่ยฟังชื่อแล้วบอกเลยว่าเป็นสมุนไพรที่ช่วยกู้หน้าแล้วก็
อืม อืม อือฮึ สำหรับผิว
ใช่
อ๋
สำหรับผิว
จริง
อ
ค่ะ
ผลลัพธ์ล่ะคะจากทั้งตัวปุ้ยเองแล้วก็คนรอบข้างใกล้ๆที่ได้ใช้บาบาร่า
หลังจากที่ได้ใช้นะคะเพียง2สัปดาห์นะคะจะพบว่าผิวของเราเนี่ยแลดูกระจ่างใสขึ้นพวกรอยสิวอย่างที่ปุ้ยบอกไปอะค่ะรอย
อืม
อืม
สิวจุดด่างดำที่เกิดจากสิวหรือรอยแผลเป็นที่เกิดจากสิวเนี่ยมันก็จะดูจางลงแล้วเราอ่ะจะไม่รู้สึกถึงการระคายเคืองเลย
อืม อืมอันนี้สำหรับผิวแพ้ง่ายก็สามารถที่จะใช้ได้
อ๋อ
ได้ค่ะตัวปุ้ยเองเป็นคนผิวแพ้ง่ายอยู่แล้ว
และอีกอย่างผู้ชายนะก็จะระวังมากถ้าครีมอะไรที่มันหนักๆเหนอะๆเขาจะไม่ใช้
ไม่ชอบ
ใช่ใช่เพราะว่ามันจะเหนอะหน้า
นางจะไม่ชอบ
แต่อันนี้ผู้ชายใช้ได้
อันนี้เบา
ใช้ได
ผู้ชายใช้ได้
ดูเบา
้หายไปเลยเมื่อกี้ทาไปแล้วมันก็ซึมเข้าผิวไปเลย
ใช่ดูซึมเข้าไปเลยเข้าผิวไปเลย
อืม
เนี่ยพอใช้แล้วก็ซึมลงไปเลยนะไม่เหนียว
แห้งเลย
จริงซึมลงไป
เหนอะหนะด้วย
ใช่มันแห้งไป
เลย
เหมาะกับอากาศบ้าน
เลย
แล้วเนื้อของเขาจะไม่ใช่เป็นเนื้อแบบครีมมี่มันจะ
เรา
ครับ
เป็นเหมือน feel เจลด้วยซึ่ง feel เจลเนี่ยมันจะช่วยปลอบประโลมผิวทำให้ผิวเนี่ยอุ้มน้ำฉ่ำน้ำค่ะ
อืม อ๋อเพราะฉะนั้นคุณสามารถไว้ใจในบาบาร่าได้
อืมเออ
ได้แน่นอน
เออ
เนาะ
ค่ะ
ราคาหนักไหมลูกตอนหนึ่งกระปุก
ราคาไม่หนักค่ะเพราะว่าวันนี้มารายการพ่อบ้านงานเข้ามาเจอ
นั่น
อืม
พี่หนุ่มแม่เป็นครั้งที่2แล้ว
อ่
เออ
ต้องมีโปรให
า เอาว่าจัดมา
้ วันนี้นะคะซื้อ2กระปุกนะคะรับฟรีแป้งพับบาบาร่าขนาด7กรัม1ตลับซึ่ง
อืม
จากปกตินะคะราคา 2,779 บาท
ครับ
เราขายแค่ 1,960 บาทเท่านั้นใครนะคะอยากได้นะคะโทรนะคะ 02 090 5999 หรือ LINE แอดนะคะ @barbara soft cream th ค่ะมีแอดด้านหน้าด้วยค่ะ
นี่ไง
อย่าลืมเติมแอดด้วยเนาะ
ใช
เออ่
จ่ริงๆหนูแบบเคยใช้แป้งของบาบาร่า
เออ
เป็นไงคะพี่หนุ่มแมว
เขาแป้งพับเขาแบบนะ
ด
ดีใช
เนียีนใช่ไหม
ปกปิดปกปิดปกปิดมากค่ะ
่ใช่ ใช่ไม่เคยรู้ว่าเขาทำครีมอันนี้ตัวใหม่
เพิ่งทำมีคุณพีทเป็นพรีเซนเตอร์เขาเคลมเลยว่าไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงดูแลตัวเองนะคะหรือผู้หญิงที่มีสามีก็สามารถให้สามีใช้ได้
อืม
เป็นแบบของดีแบบนี้นะ
อยากได้โปรใช่ไหมเมื่อกี้เล่าไปแล้วเอาอีกรอบนึงเอาอีกรอบ
เออ เออ
ค่ะโปรนะคะซื้อ2กระปุกนะคะรับฟรีแป้งพับบาบาร่านะคะขนาด7กรัม1ตลับนะคะในราคา
นึง
1,960 บาทจากปกติ 2,779 บาทค่ะโทร 02 0905999 หรือ Line แอดนะคะ มี at sign ด้านหน้านะคะ Barbara Soft Cream TH นะคะ มีแอดด้วยค่ะ
นี่เห็นไหมจริงๆแล้วเนี่ยน่าใช้เลยวางไว้เนี่ยรับรอง
น่าใช้คือกวินอ่ะ
คุณสามี
จะชอบแบบมาวอลแวร์คือนางอ่ะทำงานกลางคืน คนที่ไม่ได้นอนตอนคืนอ่ะน่าจะแบบย่นอ่ะ แล้วเวลาร้องเพลงอ่ะอ้าปากอ่ะคือแบบรอยย่นตรงเนี้ย
เห็นรอยใช่ไหม
ใช่มาเต็มแล้วนางอ่ะจะแบบต้องใช้อันไหนล้างหน้าอะไรเงี้ยเห็นเราหน้าใสต้องใช้อันไหนล้าง เราก็ให้เขาใช้อะไร
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาเก็บไว้คนละกระปุกนะเอาไปฝากภรรยาด้วยนะ
ได้ครับ
ฝากบาบาร่าไว้ในอ้อมใจด้วยคุณผู้ชมขาโทรเลยค่ะ 020905999 ค่ะหรือว่า LINE แอด
Line แอดนะคะ @BarbaraSoftCreamTH ค่ะ มีแอดด้านหน้าด้วยค่ะ
ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะวันนี้โปรดีแบบนี้ไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาด
ครับผม
จริง
ถ้าพลาดแล้วจะเสียใจ
ครับ
อ่ะ
วันนี้ขอบคุณนะครับคุณปุ้ยคร
ยินดีค่ะขอบคุณนะ
ับขอบคุณ
ครับ
คะ
เจนคร
พี่หนูด้วย
ขอบคุณนะคะ
ับ
ครับน้องปุ้ยด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
เวลาหมดครับคุณผู้ชมครับเราจะมีของดีมาฝากคุณผู้ชมแบบนี้ทุกวันนะครับติดตามกันได้นะครับกับพ่อบ้านงานเข้าจันทร์ถึงศุกร์ 9:05 น.นะครับวันนี้ทั้งหมดลาไปก่อนครับกับรายการพ่อบ้านงานเข้า
พ่อบ้านงานเข้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ